สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า Morning ค่ะ ตื่นมาก็มีคลิปหาหลังใหม่ จะขอตั้งชื่อคลิปว่า อ่วมอรไทยไหมลาเต้ นอกจากคดีหมิ่นประมาทที่เต้จะต้องโดนทั้งทีม ทั้งเต้ ทั้งเจ้าของช่อง ทั้งคนรับเงินจาก YouTube ทั้งพวกช่วยตัดต่อ ทำกันเป็นทีมแล้ว สิ่งที่เต้จะโดนด้วยอีกคดี คือคดีฉ้อโกงประชาชน มังกรอินฟินิตี้ของเต้นั่นแหละ จะลากคอเต้เข้าคุก ใครทำอะไรไว้ย่อมได้อย่างนั้น อย่าว่าแต่พระท่านจะเห็นความผิดของเต้ พี่โน้ตยังรู้ดีเลย
มีกี่คนนะที่ไปฟ้องอีลาเต้เนี่ย
หนึ่ง หมอปลา
เออ
สองพี่น้ำฟ้าสามผมสี่เฮียเปียกห้าหมอเกต
อ่า ห้าคน
ห้าคน ถ้าถ้าเกิดว่าหนึ่งคลิปห้าปี แล้วแล้วผม
ตอนนี้คือมันด่าผมว่าหกคลิปที่ดึงมาหกคลิปใช่ไหม
หก หกคลิป ห้าหกสามสิบก็สามสิบปี
เออเมียเมียเมียผมห้าคลิป
ห้าคลิป
เออหมอเกตสองคลิป
สองคลิป
คุณกี่คลิป
ผมนี่ตอนนี้ผมเอาแค่สองเพราะมันมันมีอีกสองคลิปที่อยู่ดอน
สองคลิปเฮียเปียก เออ
เฮียเปียกอีกสอง
เออ
ก็นับไปคลิปละห้าปี
เยอะ เยอะนะลาเต้ นะ
แล้วประเด็นคือคุณไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะถ้าหมายส่งไปที่บ้านคุณครบสองครั้งไม่มาเนี่ย
อืม
ออกหมายจับหรือ ถ้าพฤติการแห่งคดีมันเป็นพฤติการที่คุณกระทำแบบเนี้ยซ้ำซาก
เฮ้ยแต่เขาเช็คแล้วมันอยู่แถวไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ บางคนก็บอกว่ามันมีสัญญาณอยู่แถวแต่ละชั้น
ตลิ่งชัน
หลังจากที่โพสต์นี้และคลิปนี้ได้เผยแพร่ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เต้โจทย์เพียบเลยนะ อุ๊ย อดมุง พระย่อมรู้ ฮ่าฮ่าฮ่า เพื่อนมุดหีว่าไงนะ จะว่ายังไงจ๊ะ แบบนี้เต้จะไม่ไปเล่นหิมะ ท่องเรือรบอีกแล้วเหรอคะ ทนายนอนนาเอากล่องดำไปช่วยน้องเต้ด้วยนะจ๊ะ ไอ้ยะ นอนนายังเอาตัวไม่รอดเลย คนนอนนาสะดุ้งสะเทือน ฮ่าฮ่า ว่าแล้วโอกาสที่เต้จะมาร่อนหน้าจอ ยั่วหนุ่มสูงวัยคงจะยากอ่ะ สงสารลุงวอแหวนวันนี้แกพาย้อนอดีตไปเรื่องเพจมุกดาอีกล่ะ เต้ขอโทษเต้จะไม่ทำอีก แกงหม้อใหญ่มากค่ะน้องเต้ รวมพลังกระชากหน้ากากน้องเต้ อ่วมอรไทยเลย ตอนเกตโดนจับได้ตำรวจเขาเห็นหน้ากากไหมครับได้เอาเป็นหลักฐานไว้ไหมครับ ป้าบัวหลันก็ได้แสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกันโดยได้แสดงความคิดเห็นว่า หน้ากากร่อนมาที่หนึ่งแล้วเหมือนโดนเปิดสิ่งครั้งหลังๆก็ง่ายขึ้น แอบดีใจเล็กๆค่ะป้าว่าเมื่อก่อนมันสาหัสพอสมควรกว่าจะได้แต่ละอย่างแต่ทุกวันนี้ง่ายขึ้นช่วยให้นางเตมันสิ้นชื่อไวๆป้าบัวหลันได้ตอบกลับว่าใช่ค่ะถ้าหลายๆคนลุกเอาจริงกับมันมันไม่รอดหรอกค่ะ ยาวกว่าหางว่าวก็คดีเตเต และค่ะเนี่ย โอ้ยไม่อยากจะคิดว่าจะอ่วมแค่ไหน งานนี้พระสงฆ์ลงโทษ ไอ้ยะทำไมถึงทำกับเตได้ และวันนี้นะนะคะทางด้านของทนายโนบิก็ได้มีการแจ้งข่าวถึงความเคลื่อนไหว โดยทนายโนบิได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจทนายโนบิช่วยด้วย โดยได้โพสต์บอกว่า วันนี้ สิบสามนาฬิกาที่ปอท พี่น้ำฟ้าหมอป่าทนายโนบิเฮียเปียกแจ้งความจับยูทูบเบอร์ดังกกอกทั้งขบวนการ และเมื่อคืนนี้นะคะทางด้านของเฮียเปียกก็ได้ออกมาฟาดกลับแบบหนักๆกับทนายนอนนาถึงเรื่องประเด็นกล่องดำถือว่าเฮียเปียกพูดได้ถูกใจสุดๆเลยค่ะ ถึงประเด็นคดีกล่องดำที่ทนายนอนนานั้นถือว่าซวยซ้ำซวยซ้อน ล้มแบบระเนระนาด แหกแล้วแหกอีกแหกแบบซ้ำซ้อน เอาเป็นว่าเราไปรับฟังบางช่วงบางตอนนะคะที่เฮียเปียกได้ออกมาฟาดกลับ ทางด้านของทนายนอนนาแบบจุกๆกันเลย ก็ต้อง
ในเมื่อ เอ เอส เนี่ยนะฮะส่งนะฮะส่งจมตอบมาแล้วส่งเอกสารตอบมาแล้วนะฮะว่าเจ้าของกล่องดำนั้นชื่ออะไรอะไรยังไงนะฮะ แล้วทำไมผู้ที่ดิ้นรนซะเหลือเกินว่านะฮะว่ากล่องดำเนี่ยต้องเป็นของไอ้นี่ อันนั้นอันนี้นะมีเอาบัตรประชาชนมาแวบๆนะฮะ นะฮะมีการกล่าวอ้างนะมีการกล่าวอ้างว่าเป็นของบุคคลคนนี้รู้นานแล้วรู้แล้วนู่นนี่นั่นแต่ทำไมในเมื่อเนี่ยผลมันปรากฏออกมาแล้ว เอ เอส ส่งเอกสารยืนยันมาทางร้อยเวรเจ้าของคดีแล้ว ยายทำไมถึงยังนิ่งอยู่เล่า ทำไมไม่ออกมาบอกเลยล่ะออกมาแถลงเลยสิ นะว่ากล่องดำนั้นเป็นของใคร จะเงียบทำไมแล้วเออจะเงียบทำไม เออในเมื่อคุณเองก็อยากรู้ไม่ใช่เหรอคุณเองก็อยากรู้ไม่ใช่เหรอคุณเองนี่ก็ดิ้นรนนะฮะเออแสมแพมเปล่าเปล่าเปล่าแต่ก่อนเนี่ยจำได้ไหมคลิปเก่าๆหรือมาดูไหม ว่าแสมแพมไว้ว่ายังไง กล่าวอ้างถึงใครบ้าง นะฮะดิ้นยังไง อะไรยังไงบ้างในเรื่องของไอ้เจ้าของกล่องดำเนี่ย นะประชาชนเขาก็อยากรู้ เอฟ ซี ที่ตามเขาก็อยากรู้ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ของทางฝั่งเราเองของทางมึงเองเขาก็อยากรู้ แล้วทำไมยายถึงนิ่งล่ะ หรือว่าเจ้าหน้าที่เขายังไม่แจ้งไป ว่าเอกสาร เอ เอส ส่งมาแล้ว ถ้าเจ้าหน้าที่เขายังไม่แจ้งไปเนี่ยบอกให้เลยเนี่ยรีบไปติดต่อเขานะ นะฮะรีบไปติดต่อเขานะเพราะว่าเอกสารจาก เอ เอส ส่งมาแล้วนะอันนี้บอกนะในกรณีที่คุณมึงยังไม่รู้ นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าร้อยเวรเขาแจ้งไปแล้วทำไมถึงเงียบ ทำไมถึงไม่ออกมาพูด ปากอมส้นตึกอะไรไว้ทำไมไม่ออกมาพูด ไม่ต้องกลัวหน้าแหกซ้ำซ้อนหรอกเพราะมันแหกไปแล้ว มันแหกไปตั้งแต่นานนมแล้ว นะที่แสมแพมอะไรไปบ้าง นะในเรื่องของกล่องดำเนี่ย อืม แสมแพมอะไรไปบ้าง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ออกมาแถลงสิ ไหนว่าแต่ก่อนนี้จำได้ไหม เอฟ ซี ที่ติดตามเรื่องกล่องดำเนี่ยยังจำได้ไหมณครั้งหนึ่งในไลฟ์สดไลฟ์หนึ่งเขาก็ยังบอกเลยว่าเห็นไหมเขาก็ยังบอกเลยว่า อ่าเขารู้ตั้งนานแล้วกล่องดำเป็นของใครมีการเอาบัตรประชาชนของใครก็ไม่รู้ เอามาแวบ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 ถูกไหมแล้วก็กล่าวอ้างรูปพรรณสันฐานของเจ้าของกล่องดำว่าเป็นผู้รู้กฎหมายทำงานอาชีพเกี่ยวกับกฎหมายนู่นนี่นั่นถูกไหมอันนี้ก็คลิปหนึ่ง นะฮะแล้วก็อีกคลิปหนึ่ง อีกคลิปหนึ่งที่นะฮะที่ทางเราเนี่ย ทางเราเนี่ยนะครับ พิสูจน์ทราบได้ว่าว่าไอ้ไอ้ไอ้เจ้าของซิมเนี่ยเห็นไหมที่บอกว่าคือสุภัตตาเนี่ยนะฮะที่บอกว่าสุภัตตาเนี่ยแล้วเราก็ยังยืนยันว่าเฮ้ยนี่คือเจ้าของเจ้าของซิมเนี่ยก็คือสุภัตตานะเอออันนี้บอกก่อนนะเจ้าของซิมคือสุภัตตาแต่กล่องเนี่ยอันเนี้ยนะฮะอันนี้อ่ายังไม่ยืนยันข้อเพราะว่าซิมอ่ะมันอยู่ในกล่องบางทีบางครั้งคนชื่อสุภัตตาก็อาจจะไม่รู้เรื่องด้วยหรือเปล่ามีการที่ แอบนำสำเนาบัตรของสุภัตตาไปเปิดซิมแล้วเอามาใส่กล่องนะอันนี้ต้องต้องให้ความเป็นธรรมกับสุภัตตาด้วยบางทีบางครั้งต้องแยกนะฮะว่าบางทีบางครั้งเจ้าของซิมอาจอาจเป็นสุภัตตาจริงแต่กล่องอาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะเป็นการอ่าอาจจะเป็นการใช้สำเนาบัตรนะฮะไปเปิดซิม นะอาจจะใช้สำเนาบัตรไปเปิดซิมก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางครั้งกล่องเนี่ยอาจจะไม่ใช่ของสุภัตตาก็เป็นได้นะฮะส่วนกล่องจะเป็นของใครอันนั้นก็ต้องไปสืบกันอีกทีว่ากล่องเป็นของใครนะฮะก็ต้องออกหมายเรียกสุภัตตามาให้ปากคำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย อีกคลิปหนึ่งก็บอกว่าโอ้โห เดี๋ยวนะ นะผลจากโปรแกรม MyAIS จะเชื่อถือได้ไงต้องรอเอกสารยืนยัน MyAIS เชื่อถือไม่ได้นะกูก็ยังเคยบอกแล้วว่า โปรแกรม MyAIS เนี่ยนะฮะถ้ามันเชื่อถือไม่ได้เนี่ยค่าย เอ ไอ เอส เนี่ย Advanced Info Service เนี่ยเขาจะต้องเสียจ้างโปรแกรมเมอร์ให้มาคิดให้มาทำระบบนี้ทำส้นตีนอะไรแล้วเสียเงินเป็นตั้งกี่ล้านในการที่ทำระบบแอป MyAIS ให้ประชาชนที่ใช้เครือข่าย เอ ไอ เอส ได้ใช้กันเนี่ยตั้งกี่ล้านคนเนี่ยใช้โปรแกรม MyAIS อ่ะถ้ามันไม่ได้เรื่องจริงๆเขาจะเสียเงินให้โปรแกรมเมอร์ทำมาส้นตีนอะไรอ่ะถูกไหมฮะถ้ามันไม่ใช่ถ้ามันใช้ไม่ดีจริงเนี่ยต้องมีคนออกมากระพือแล้วแหละถ้าแอปไหนที่มันใช้แล้วมันใช้ไม่ได้เรื่องนะฮะเออนะแอปไหนที่มันใช้แล้วมันใช้ไม่เรื่องเดี๋ยวมันก็ต้องมีข่าวแหละนะฮะอันนี้ อันนี้นะฮะโปรแกรมโปรแกรมเนี่ยคนก็ใช้กันเป็นล้านๆคน MyAIS ในมือถือกูก็ยังมีเลย MyAIS นะครับแล้วหลักการใช้มันก็ใช้ไม่ได้ยากตรวจสอบหารายชื่อหาเจ้าของเบอร์แม่งง่ายมากเพราะอะไร MyAIS แม่งทั้ง ตรวจสอบรายชื่อได้ ไว้สำหรับเติมเงินไว้สำหรับซื้อโปรซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยนะฮะนี่คือ overall หมด นะฮะหน้าที่ของ MyAIS คืออยู่ในแอปนี้หมดเลยแล้วมันจะใช้ไม่เรื่องได้ไงนะฮะเพียงแต่ว่าถ้ามึงจะเอาดอกนี้เป็นการแถว่าเอ้ยโปรแกรม เอ เอส MyAIS ใช้ไม่เรื่องหรอกเอออะไรกูก็จะรอแต่เอกสารเอกสารยังไม่มานะเดี๋ยวก็จะลงไปที่บริษัท เอ เอส เองเลยจะไปทวงถามเองเลยถ้าให้คำตอบผมไม่ได้นะเดี๋ยวรู้เรื่องเป็นไงล่ะคราวนี้มึงไม่ต้องลงนะ มึงไม่ต้องลงไปถึง เอ เอส แล้วตอนนี้ เอ เอส เขาส่งเอกสารมาให้ร้อยเวรเรียบร้อยแล้วฮะ เพราะฉะนั้นคุณมึงก็ลองไปติดต่อดูสินะคุณมึงก็ลองไปติดต่อดูว่าอ้าวร้อยเวรได้แล้วเหรอไหนอ่าเดี๋ยวผมอ่าขออ่าคัดสำเนานะไหนขอดูหน่อยซิอะไรยังไงเออมาแถลงสิมันไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไปแล้วนะฮะมาแถลงเออว่าสรุปแล้วเป็นของใคร เป็นของใคร เรื่องมันจะได้จบจบ เออเรื่องมันได้จบจบไงก็ดีไหมล่ะก็ไม่ต้องลงไปที่กรุงเทพนะฮะไม่ต้องเสียเวลาลงไปกรุงเทพเปลืองค่าน้ำมันรถ เออนะฮะ เขาส่งมาให้ถึงที่แล้วก็ไปจัดการนะ หรือว่าตำรวจเขาติดต่อไปแล้วอ่ะ แต่เงียบเองหรือเปล่าใช่ป่าวะ เพราะจริงๆแล้ว ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ย เอ เอส ส่งพยานส่งหลักฐานส่งเอกสารมาเป็นการยืนยันเจ้าของเบอร์ เจ้าของซิมไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยร้อยเวรต้องติดต่ออยู่แล้วฮะอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตนะโดยการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อนะเมื่อได้รับเอกสารใดๆที่เกี่ยวข้องกับคดีความเขาจะต้องนะฮะจะต้องแจ้งนะฮะจะต้องแจ้งหรือนำส่งไปสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องในคดี นะครับอืม เขาจะต้องแจ้งเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่า ร้อยเวรน่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจคงแจ้งแล้วแหละนะฮะแต่ทำไมเลือกที่จะเงียบทำไมไม่พูดอ่ะไม่ออกมาแถลงอ่ะ ไม่ออกมาโชว์ skill โชว์โออาร์ซะเลยอ่ะอืมกำลังรอดูแสงอยู่นะ นะฮะว่าแสงยังไงเออรอดูแสงอยู่เนี่ยโชว์หน่อยสิ อ่าปกตินี่ขนาดยังไม่รู้อ่าเขาเรียกว่ายังไม่รู้อะไรเลยนะฮะยังไม่รู้เอกสารยังไม่มาเลยยังเห็นโชว์นักหนา โชว์ว่าของคนนั้นอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เออขนาดเอกสารยังไม่มายืนยัน นะฮะในการพิสูจน์ทราบด้วยประการอ่าโปรแกรม ไอ เอส อย่างเดียวก็ยังเห็นออกมายืนยันหนักแน่นหนักหนาว่าเชื่อถือไม่ได้มันต้องมีเอกสารมามันต้องเป็นของ ไอ้นี่สิวะต้องเป็นของไอ้คนที่กูบอกนี่แหละนะ เอฟ ซี เชื่อผมไอ้สัตว์ แล้วเป็นยังไงคันนี้เอกสารมาแล้วไปรีบไปเอา รีบไปเอาแล้วรีบมาแถลงนะฮะ เอ่อคุณอาชาสวัสดีนะฮะอ่าสองร้อยเงียบสองร้อยคูณสองร้อยเงียบไปจริงๆใช่ช่วงนี้เขาเงียบ นะเงียบสิเพราะช่วงนี้โอ้โหอาการหนักอ่ะโดนโดนลงเลยอ่ะโดนลงหลายเรื่องเลยเรื่องไอโนก็สำคัญนะมันเป็นการที่จะถึงในเรื่องของร้องเรียนมารยาททนายมันถึงกับโดนพักใบอนุญาตเลยนะมันเป็นเรื่องใหญ่นะแล้วก็เรื่องที่นะ มีการใส่ร้ายด้วยข้อความนะใส่ร้ายด้วยข้อความแชทเนี่ยนะครับมีการใส่ร้าย นะครับเออมีการหมิ่นประมาทอย่างเงี้ยนะครับก็ยังไงก็ขึ้นลงขึ้นศาลอยู่แล้วนะฮะแล้วเสือกมันบวกประกอบกับโอ้โหโดนนี่อีกโดนเรื่องกล่องดำอีกเอกสาร เอ เอส ส่งมาถึงแล้วโอ้โห แม่งไม่รู้หันไปไหนแล้วคันนี้ ปวดหัวแทงกล่องดำเลยเฮียเวียนหัวปวดเสียนเวียนเก้าคันนี้ นะฮะแล้วก็ไหนไหนก็อ่าเดือนนี้ไหนก็จะวันที่ยี่สิบกว่าๆนี่ก็ต้องนะอ่าก็ต้องสอบพยานจำเลยในเรื่องไม้จิ้มฟันอีกนะฮะโอ้ปวดหัวต้องนั่งเตรียมตัวเรื่องคดงคดี ไหนจะคดีตัวเองอีกไหนจะไอ้ที่ตัวเองเคยปรามาสไว้อีกไอ้เอ้ยเอกสาร เอ เอส ส่งมาถึงแล้วกูจะเลือกไปอะไรดีวะเนี่ย งงเลยครับท่าน